ช่วงตรวจเหตุวันนี้นะคะ ไปติดตามเรื่องของการจราจรที่เกิดขึ้นในวันนี้กับทางด้านของร่วมด้วยช่วยกันค่ะ วันนี้พูดคุยกับคุณพิมรดาพิมทาเจ้าหน้าที่ศูนย์รับเรื่องจากร่วมด้วยช่วยกัน ขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณณัฐริกา และก็สวัสดีคุณผู้ชมทาง POLICETV ด้วยนะคะเมื่อช่วงเช้าคุณณัฐริกาผจญรถติดหรือเปล่าคะ
ค่ะ อ๋อไม่ได้เดินทางด้วยรถค่ะพอดีมาทางเรือค่ะ ก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่
โอ้ ดีมากๆเลยค่ะ เมื่อเช้าเรียกได้ว่าใครที่อยู่บนรถก็คงจะติดขัดสาหัสสากันเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดิฉันเองนี่สองชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงที่ทำงาน้นะคะ
โอ
หนักมากๆเลยเหมือนกันนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเป็นปกติค่ะในส่วนของสรุปเหตุนะคะเจอกันเป็นประจำค่ะอุบัติเหตุที่ผ่านทางศูนย์ปฏิบัติการใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันของเรานะคะ เมื่อช่วงเช้ารับแจ้งจากทางอาสาร่วมด้วยเฉพาะกิจโพงพางศูนย์หนึ่งค่ะมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ค่ะ
Honda ซี บี อาร์ สีแดงดำนะคะทะเบียนรอเรือคอควายวอแหวนสามสี่สามกรุงเทพมหานครเสียหลักพลิกคว่ำด้วยตนเองบริเวณแยกคลองเตยถนนพระรามสี่ค่ะ มีผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะคะอาสาร่วมด้วยช่วยกันนั้นช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะประสานรถกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดท่าเรือสามหนึ่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลจุฬาพื้นที่ของสน.ทุ่งมหาเมฆค่ะถัดมารับแจ้งจากทางอาสาร่วมด้วยเอกชัยแปดศูนย์สี่มีอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวทะเบียนคระฆังทอทงแปดสี่ห้าหกกรุงเทพมหานครชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีเขียวทะเบียนสองกไก่รอเรือห้าสามหกห้า
ค่ะ
เหตุเกิดตนปากซอย ขออภัยค่ะเหตุเกิดถนนบางบอนสามซอยห้านะคะมีผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสองรายค่ะอาสาร่วมด้วยช่วยกันของเราก็ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะประสานอาสากู้ภัยอปพรเขตบางบอนให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลบางประกอบบางบางประกอบแปดนะคะ ถัดมารับแจ้งจากทางอาสาร่วมด้วยเฉพาะกิจปรีดีห้าแปดค่ะมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินทะเบียนสามกไก่ชช้างห้าสองสี่ห้ากรุงเทพมหานครชนกับรถเก๋งเชฟโรเลตสีเทาทะเบียนยหญิงยหญิงหกแปดหนึ่งเจ็ดกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครปากซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบสามค่ะมีผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอาสาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะประสานกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดคลองตันหนึ่งแปดช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยค่ะ
ค่ะ
ถัดมารับแจ้งจากทางอาสาร่วมด้วยหนึ่งสี่ห้าสองมีอุบัติเหตุรถเก๋งมาสด้าสีดำทะเบียนสามกไก่พพานหนึ่งหนึ่งสองห้ากรุงเทพมหานครเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำทะเบียนออ่างต่อเต่านอหนูหกสามกรุงเทพมหานครเหตุเกิดปากซอยอุดมสุขห้าสิบเอ็ดค่ะในพื้นที่ของเขตบางนามีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะคะประสานงานรถกู้ชีพพิรุณคันที่แปดค่ะช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลปิยมินทร์พื้นที่ของสน.บางนา ถัดมาค่ะรับแจ้งจากทางอาสาเฉพาะกิจโพงพาง
ค่ะ
สี่สิบ มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฮอนด้าสีดำนะคะออ่างรอเรือปอปลาค่ะหนึ่งห้าสามชนกับรถเก๋งยี่ห้อเบนซ์นะคะรชดานอนเนียนเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานครแยกนางลิ้นจี่ตัดกับถนนจันทร์ค่ะบาดเจ็บชายหนึ่งรายนะคะอาสาร่วมด้วยช่วยกันทำแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะก่อนที่อาสาจุดลุมพินีสองหกช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเลิศศิลป์ในพื้นที่ของสน.ทุ่งมหาเมฆค่ะคุณณัฐริกาคะ
ค่ะ ก็ฝากกันเอาไว้อีกหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างจะฝนตกหนัก
ค่ะ
ถนนก็อาจจะลื่นนะคะ ก็ควรจะเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่กันหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็หวังใจว่าช่วงเย็นก็คงจะไม่ติดขัดนะคะเมื่อช่วงเช้าหนักมากค่ะคุณณัฐริกายังไงก็ใครที่ใช้ถนนใช้รถใช้ถนนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เดินทางหรือผู้ที่ขับขี่เองก็ใจเย็นๆกันนิดนึงเนาะติดมากๆค่ะเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาใจช่วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้
โดยสารโดยเรือก็ไม่ได้ไม่ได้ผจญกับรถติดเนาะโชคดีไปค่ะขอบคุณมากค่ะคุณณัฐริกาสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลย ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นจากทางด้านของร่วมด้วยช่วยกันที่พูดคุยแล้วก็รายงานอุบัติเหตุกับเราเป็นแบบนี้ประจำทุกวันนะคะ นอกจากนี้ค่ะร่วมด้วยช่วยกันยังคงมีสกู๊ปดีๆมาฝากเราเช่นเคยค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการเตือนภัยที่บริเวณแยกแยกหนึ่งนะคะ ในพื้นที่ถนนเส้นเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าที่ถนนสายนี้นะคะ จะมีแยกอยู่แยกหนึ่งค่ะ ที่มักจะมีผู้ที่ขับขี่ชอบฝ่าสัญญาณไฟจราจร แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง รวมไปถึงจากสถานที่แห่งนี้เองนะคะ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมาแล้วหลายรายด้วยกัน เดี๋ยวไปติดตามได้จากสกู๊ปเรื่องนี้ค่ะ
ปัจจุบันมีผู้ขับขี่จำนวนไม่น้อยที่ต้องสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากการฝ่าสัญญาณไฟจราจรหรือโดนรถที่ฝ่าสัญญาณไฟพุ่งชน เช่นเดียวกับที่สี่แยกไฟแดงวังตะผินทางหลวงชนบทหมายเลขสามหนึ่งเก้าหนึ่งอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองที่มีอุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนซึ่งมาจากความมักง่ายของผู้ขับขี่ ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงนำเรื่องนี้มาแจ้งเตือนกันครับ หลังจากได้ทราบว่าบริเวณสี่แยกไฟแดงวังตาผินช่วงทางหลวงชนบทหมายเลขสามหนึ่งเก้าหนึ่งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งทีมงานศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยองจึงได้ลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านทราบว่าผู้ขับขี่บางคนไม่เคารพกฎจราจรขับขี่ด้วยความเร็วและมักฝ่าสัญญาณไฟจราจรจนเกิดอุบัติเหตุ
แดงไฟแดงปั๊บปั๊บปั๊บมันผ่า
อ๋อผ่าไฟแดงแล้วก็เลยหลุด
อ่า
ตกหลุมตรงนี้
อ่า
หลุมตรงนี้เป็นนานยังคะ
ไปเรื่อยๆอ่ะมันพามามันเสามีไหนนะมันคนทำหมด
เป็นปัญหาอย่างนี้มานานแล้ว
อ่าเขาเป็นอย่างนี้แหละ วันนั้นขับวังลุงก็ตาย มาจากไฟแดงก็บอกไฟแดงพามาแล้วแม่รถเงาพับ ทับหัวมันไม่ดูไฟแดง ไม่ ไม่สนใจไฟแดง
มีไฟแดงแต่ไม่สนใจไฟแดง
ไม่สนใจขอให้คุณได้แยะได้ผ่า
โดยถนนเส้นนี้เป็นสายหลักมีโรงงานอุตสาหกรรมหลายโรงงานทำให้มีผู้สัญจรผ่านไปมาหนาแน่น ขณะที่สัญญาณไฟจราจรบางด้านก็ไม่สามารถใช้งานได้ รวมถึงไหล่ทางยังมีการทรุดตัว ทีมงานศูนย์จึงได้ประสานไปยังคุณรุ่งโรจน์สถิตผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดระยองซึ่งรับเรื่องและแจ้งว่าจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตนเอง ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงขอฝากเตือนผู้ขับขี่ทุกคนให้ใช้ความระมัดระวังไม่ใช้ความเร็วเกินกำหนดปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน